เพื่อนๆคิดว่าใครคือนักซิ่งเบอร์หนึ่งในทะเลคะ ฉลามเหรอ หรือโลมา ผิดค่ะ เพราะแชมป์ตัวจริงคือเจ้าตัวนี้ต่างหาก ขอแนะนำให้รู้จักปลากระโทงร่ม หรือ Sailfish ค่ะ เจ้าตัวนี้ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วกว่ารถที่เราขับบนทางด่วนอีกนะเนี่ย เคล็ดลับความเร็วอยู่ที่หลักอุทกพลศาสตร์ค่ะ ดูปากแหลมๆนั่นสิ มันช่วยแหวกน้ำลดแรงต้านได้ดีเยี่ยม เหมือนหัวรถไฟความเร็วสูงเลยล่ะ แล้วครีบหลังสวยๆ ที่เหมือนใบเรือนั่นล่ะ เวลาจะซิ่ง น้องจะพับเก็บแนบไปกับตัวค่ะ เพื่อเปลี่ยนร่างเป็นจรวดใต้น้ำ ลดแรงเสียดทานให้เหลือศูนย์ ปากยาวๆ ไม่ได้มีไว้แค่ว่ายเร็วนะคะ แต่เอาไว้เป็นดาบค่ะ น้องจะพุ่งเข้าไปในฝูงปลาเหยื่อ แล้วสะบัดปากฟาดซ้ายขวา จนปลาเล็กๆมึนงง แล้วก็จับกินสบายใจเฉิบ ทั้งสวย ทั้งเร็ว ทั้งฉลาด สมฉายาเฟอร์รารี่แห่งท้องทะเลจริง ๆ ใครชอบเรื่องสัตว์โลกสุดว้าวแบบนี้ กดติดตามกันไว้นะคะ บ๊ายบายค่ะ